Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฝอนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าเป็น Douyin Makeup ซึ่ง Douyin เนี่ยก็คือเป็นชื่อที่เขาใช้เรียก TikTok นะคะ แอป TikTok อะในภาษาจีนคือคนจีนเขาเรียกว่า Douyin กัน สีตาในลุคนี้ก็คือแทบไม่มีอะไรเลย
แต่ก็คือจะเน้นเป็นแบบ glitter เน้นความสู้แสง แล้วก็ขนตาแบบเป็นช่อๆชัดๆอะไรเงี้ย
ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าลุคนี้แต่งยังไงหรือใช้แต่งกันบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่งานผิวนะคะ ก่อนที่เราจะลงรองพื้นเนี่ย เราจะมาใช้เป็น Hollywood Flawless Filter จาก Charlotte Tilbury มาลงเป็น base ก่อนนะคะ ตัวนี้มันจะมีความวาวนิดนึงอะคืองานผิวนี้เราอยากได้ความแบบ dewy หน่อย เราก็เลยจะขอลงอันนี้เป็น base ไปก่อน หรือถ้าใครอยากได้ dewy แบบสุดๆเลยเนี่ยก็เอาตัวเนี้ยผสมกับรองพื้นที่ใช้ก็ได้ แล้วก็เกลี่ยด้วยแปรง foundation นะคะต่อไปรองพื้นที่เราจะใช้นะคะเป็นของ L'Oreal Infallible twenty-four Fresh Wear อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรองพื้นโปรดเราเลย คืองานผิวแบบสวยมาก มันใช้ความเป็นธรรมชาติแบบเหมือนดูผิวเนียนขึ้นแบบงงๆอ่ะ อันนี้เรามาลงที่หลังมือก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแตะทีละนิดพอ นี้เราจะพยายามลงรองพื้นให้เป็นชั้นบางที่สุด แต่เราจะใช้วิธี tap ๆไปนะคะ จะได้ช่วยเพิ่มการปกปิดไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นถ้าลากหรือปาดอะรองพื้นมันจะแบบมันจะไม่เกาะผิวอะแล้วมันทำให้เราไม่ได้รับการปกปิดที่สูงขนาดนั้น Douyin Makeup อะคือเขาจะเน้นงานผิวแบบใสมากเลยนะ มันจะไม่ได้ดูหนาดูแบบเป็นรองพื้นอะไรขนาดนั้น แต่คือดูผิวดีผิวเนียนอะต่อไปคอนซีลเลอร์เราจะใช้เป็นของ อี แอล เอฟ นะคะ Hydrating Camo Concealer อันนี้เราจะลงไปใต้ตาแค่พอช่วยปกปิดใต้ตาดำเฉยๆแต่จะไม่ได้เน้นไฮไลท์ใบหน้าขนาดนั้น ก็กลับมาที่แปรงรองพื้นนะคะ เอามาเกลี่ยตรงอื่นก่อน ใต้ตาเดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งขึ้นสักนิดนึง ตอนเกลี่ยมันจะได้ปกปิดดีขึ้นไปอีกสำหรับใต้ตาเนี่ยเราจะใช้เป็นแปรงคอนซีลเลอร์หัวเล็กนะคะ ค่อยๆกดลงไปแล้วก็เกลี่ยมาถึงหัวตาด้วยนะคะ พวก Product ที่ติดอยู่ที่แปรงก็ลงตรงเปลือกตาไปด้วยเลย ก่อนไปเซตแป้งเราจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ มากดไปทั่วหน้าก่อน ให้ตัวรองพื้นกับคอนซีลเลอร์มันกลืนไปกับผิวที่สุด แล้วก็เผื่อให้ฟองน้ำมัน pick up พวก makeup ส่วนเกินขึ้นมาด้วย สำหรับแป้งเราจะใช้เป็นของ Happy Sunday นะคะ ตัวที่เขาเพิ่งออกมาใหม่มันเป็นแบบ Rainbow Packaging จริงๆ คือเขาจะมากับพัฟด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยากเซตแป้งจริงจังขนาดนั้นอะงั้นเราจะใช้เป็นแปรงหัวเล็กๆแทน เอามาลงแค่ตรงใต้ตานิดหน่อย แป้ง Happy Sunday ตัวนี้คือเขาจะมีเป็นแบบสีเนื้อๆนะ ถ้าใครที่ไม่ชอบแป้งแบบขาวๆ กลัวหน้าวอกเนี่ย ก็ลองมาดูแป้งตัวนี้ได้ เรารู้สึกว่าสีเขากำลังดีเลย แล้วมันช่วยให้หน้าดูเนียนขึ้นไปอีกหนึ่งกลุ่มอะอันนี้เราเซตแค่ตรง T-zone นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใต้ตาให้คอนซีลเลอร์ไม่ตกร่องเฉยๆ ส่วนกรอบหน้าเราจะ keep ไว้เหมือนเดิมเพราะว่าเราอยากได้ความ dewy ของผิวอยู่ ต่อไปงานคิ้วเนี่ยก็จะมีความแบบฟุ้งนิดนึง แล้วก็ทรงจะไม่ได้ตรงมากเหมือนสายเกาหลีอะแต่ก็ไม่ได้โก่งเหมือนสายฝรั่ง มันจะแบบอยู่ตรงกลาง เราจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นของเคสนะคะ สี อี เอ็กซ์ สี่ มันก็จะมีความอ่อนนิดนึง เราแตะสลับสองสีเข้ม แล้วก็มา blend ตรงหางคิ้วให้มันดูเต็มขึ้นเฉยๆ เราก็ blend ไปตามทรงคิ้วธรรมชาติเราเลย ส่วนหางคิ้วมันจะไม่ได้แหลมคมมากนะคะแค่เหมือนแบบสร้างเงาให้คิ้วนิดหน่อยอะเสร็จแล้วเราใช้สีอ่อนสุดนะคะ มา blend ตรงหัวคิ้วนิดนึง ต่อไปก็เซ็ตขนคิ้วด้วย Etude นะคะ สี่ศูนย์สี่ Natural Brow สีนี้จะมีความอ่อนกว่าสีขนคิ้วธรรมชาติเรานิดนึงนะคะ วันนี้เราอยากได้คิ้วแบบอ่อนๆหน่อย อันนี้พอมาสคาร่าคิ้วแห้งนะคะ เราใช้เป็น spoolie มาปัดขนคิ้วอีกรอบนึง คือเอามาสคาร่าที่มันแบบติดขนคิ้วหรือว่าที่มันเกินมาปัดออกไป คราวนี้แต่งตาจะเป็นการแต่งตาที่ง่ายมาก เราจะเริ่มจากใช้เป็น bronzer ของ Juvia's Place นะคะ เป็นอันที่เดี๋ยวเราจะใช้กับกรอบหน้าวันนี้ด้วย เราใช้เป็นสีอ่อนก่อน แล้วก็มาลงทั่วเปลือกตาเลย เสร็จแล้วเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงเล็กๆนะคะเอามาลงตรงขอบตาล่าง คราวนี้เราจะมาใช้เป็น Naked Cyber นะคะ แตะสี Virtual กับ Gadget สลับกัน จะเป็นสีชมพูอ่อนๆกับส้มอ่อนๆ แล้วก็มาลงทับที่เปลือกตาให้ตามันดูแบบสดใสขึ้นนิดนึง นี้เรา blend แบบฟุ้งๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ skill อะไร แล้วก็แปรงหัวเล็กนะคะ แตะสลับสองสี ก็มาลงขอบตาล่างเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราจะแตะไปที่สี Not a Bot นะคะ จะเป็น shimmer ออกสีแบบเงินๆหน่อย ฉีดสเปรย์น้ำแร่นิดนึง แล้วก็มาลงตรงกลางเปลือกตา ก็ใช้แปรงแห้งๆมาช่วยเกลี่ยนะคะ คราวนี้จะกลับที่ bronzer นะคะ ใช้เป็นสีเข้มกับแปรงหัวตัดที่เราใช้เขียนคิ้ว เอามาสร้าง dolly eye นิดนึง ใครที่หา dolly eye ไม่เจอนะคะ ให้เราเหมือนแบบหลีตานิดนึงอะแล้วตรงส่วนที่มันนูนขึ้นมาแล้วก็ลากตามเส้นไป ใช้เป็น bronzer หรืออายแชโดว์สีน้ำตาลเงี้ย มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติ คราวนี้เนี่ย point ของ makeup แบบ Douyin เลยนะคะ เราจะมาใช้เป็น Very Wing Glitter Liner จาก Happy Sunday อันนี้ก็อย่าเพิ่งหยุดหลีตานะคะ เราจะใช้วิงวิงอันเนี้ยทาไปตรงที่มันนูนขึ้นมา เหมือนเมื่อกี้เวลาเราสร้างเงาอะแบบเราลากไปตามเส้นที่อยู่ใต้ที่นูนๆขึ้นมาใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราจะทาไปตรงที่นูนๆเลย makeup แบบ Douyin ก็คือต้องวิงขั้นสุด นี่เราจะทามาถึงเลยช่วงกลางตาไปนิดนึงเลยนะคะ งาน glitter ก็คือยังไม่จบ ต่อไปเราใช้เป็นของ Etude นะคะ Tear Eyeliner สี่ศูนย์สี่ อันนี้ก็คือจะมีความวาวขึ้นมาอีก แล้วก็มาลงทับที่เราลง Happy Sunday ไปเมื่อกี้ ก็ลงตรงหัวตาด้วย และสิ่งสำคัญก็คือเอามาลงตรงกลางเปลือกตานะคะ ก็ใช้นิ้วมาช่วยเกลี่ยๆนิดนึงตรงขอบๆต่อไปอายไลเนอร์เนี่ยคือมันจะเป็นการแบบเน้นกรีดให้ตาดูโตเราใช้เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอนะคะของ Eclipse สีน้ำตาลอ่อนๆ เราจะเริ่มจากเอามาลงที่โคนขนตาก่อนให้ตามันดูคมขึ้นโตขึ้น ส่วนตรงปลายหางตาแล้วก็แค่ลากยาวออกไปตามรูปตาธรรมชาติแล้วนะคะ จะไม่ได้ไปแบบทำเป็น wing cat eye อะไร แต่ก็จะลากออกไปยาวนิดนึง แล้วก็ตรงขอบตาล่างนะคะ ก็ลากต่อออกไปนิดนึงเหมือนกัน อย่างตรงหางตาตรงนี้เราจะสร้างเป็นเหมือนเงาลงมานิดนึงนะคะ ปกติขอบตาเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่เราจะจะระบายมาถึงตรงนี้เลย ปัดมาสคาร่าเราจะมาใช้เป็นของ Fairy Drop ก่อนนะคะ คือขนตาแบบ Douyin อะมันจะมีความแบบขนตาเรียงเป็นเส้นชัดๆอะซึ่ง Fairy Drop ตัวนี้ก็คือมีความขนตาฟูมาก แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วย แล้วก็ช่วงขนตาตรงกลางอ่ะจะเป็นช่วงที่ความยาวมากที่สุด ถ้าพอค่อยๆออกไปด้านข้างนะคะ ขนตามันก็จะค่อยๆสั้นลงสั้นลง คือเราอ่ะมีขนตาปลอมแบบนี้นะคะ มันเป็นทรงแบบที่เราอยากได้พอดี แต่ถ้าใครไม่มีขนตาปลอมทรงแบบนี้อาจจะใช้เป็นขนตาแบบนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยๆติดทีละเส้น เราก็จะ customize ได้ว่าเอออยากให้ตรงไหนยาวตรงไหนสั้น เขามีให้หลายขนาดหลายความยาวด้วย แต่ถ้าใครมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ก็สะดวกดี นี่นะคะติดขนตาแล้วก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ พอเราใช้ขนตาเบอร์ประมาณนี้ตามก็จะแบบยิ่งดูกลมโตขึ้นไปอีกอะต่อไปมาเก็บกรอบหน้านะคะ เราจะกลับมาที่ bronzer ที่เรายืมลงไปตรงเปลือกตา เราแตะสองสีสลับกันเลย แล้วเราจะมาลงแค่บริเวณกรอบหน้านะคะ คือเราจะไม่ได้แบบเน้นย้ำช่วงโหนกให้มันชัดหรืออะไรอะแค่สร้างเงาตรงกรอบหน้าแล้วก็ให้หน้าดูเล็กลงนิดนึง คือเราเห็นรูปแต่ละคนก็คือแบบหน้าเล็กกันมากอย่างกับตุ๊กตา เสร็จแล้วเราใช้สีอ่อนอย่างเดียวนะคะเอามา contour จมูก เราจะเน้นบริเวณปลายจมูกเยอะนิดนึง เพราะว่าจมูกสไตล์แบบพิมพ์จีนอะมันจะมีความแบบเป็นทรงเล็กๆ ส่วนตรงนี้ก็ blend ขึ้นไปถึงคิ้วเลยนะคะ ทุกอย่างมันจะได้ดูเชื่อมกันดู smooth คราวนี้ปัดแก้มกับไฮไลท์เนี่ย เราจะมาใช้เป็น palette ของ Laura Mercier นะคะ First Ball Cheek Palette มันจะมีสีปัดแก้ม สาม สีแล้วก็ไฮไลท์ สอง สี คือในลุคนี้สีปัดแก้มเขาก็จะมีความชัดนิดนึงนะคะ มีความเหมือนแบบบ่มแดดเป็น round blush makeup อะเราจะเริ่มจากใช้เป็นสีปัดแก้มสายสุดนะคะ มันจะมีความเป็นออก peach peach coral หน่อย แล้วก็เริ่มจากปัดตรงหน้าแก้ม อันนี้เราก็จะ blend มาสูงนิดนึงนะคะ ให้ถึงใต้ตาเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตรงปลายจมูก เสร็จแล้วเราจะขอเพิ่มเป็น blush สีเข้มสุดนะคะ ลงไปช่วงหลังแก้มนิดนึง สีที่ติดอยู่ที่แปรงก็มาลงหน้าผากนิดนึง แล้วก็คางให้หน้าดูแบบอมชม ต่อไปไฮไลท์ก็ฟาดไปได้หนักๆเลยค่ะ ใช้เป็นไฮไลท์สีอ่อนนะคะ ลงไปตรงโหนกแก้ม ก็เหมือนบางลุคอะเขาใช้ไฮไลท์ที่แบบเป็น glitter เลยอะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันเลย
ใครอยากได้แบบหน้าพุ่งกว่านี้ ก็ใช้เป็นพวกไฮไลท์ที่มีความเป็น glitter ผสมอะถ่ายรูปออกมาแล้วแบบสู้แฟลชมาก
อันนี้เราเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงหัวเล็กๆนะคะ แตะไฮไลท์สีขาวเหมือนเดิม แล้วก็มาลงตรงสันจมูกกับปลายจมูก แล้วก็ตรงหัวตาด้วยนะคะ โหนกคิ้ว แล้วก็กระจับปากนิดนึง คราวนี้ก่อนทาลิปเนี่ยเราจะขอใช้เป็นแปรงรองพื้นนะคะ มากลบสีริมฝีปากก่อน เสร็จแล้วเราจะเริ่มจากลงเป็นลิปสีนูดก่อนนะคะ ของ ทรี ซี อี สี New Nude แล้วก็ทาไปเลย แล้วก็ใช้แปรงนะคะ มาเกลี่ยตรงขอบขอบปากนิดนึง หรือใครจะใช้นิ้วก็ได้นี้แล้วแต่ นี่ขอเติมอีกชั้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมสีเข้มเข้าไปข้างในของ Holika สี่ศูนย์เจ็ด แค่ด้านในตรงกลางค่ะ แล้วก็ใช้แปรงช่วย blend สุดท้ายก็เพิ่มความ glossy นะคะ ด้วยของ Wet n Wild Care Bears และนี่ก็คือ finish look ของวันนี้นะคะ ลุคนี้เป็นลุคที่ถ่ายรูปออกมาสวยมาก ยิ่งถ้าใครแต่งลุคนี้ไปถ่ายรูปตอนกลางคืนนะ คือเป็นลุคที่แบบสู้แสงแฟลชสุดอะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้แล้วก็ชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอในนี้มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ